ของใช้ที่เป็นสีเหลือง เก้าอี้เหลือง
เออ
เออเออ
สี
อย่าเพิ่ง
ไปไปไป
อย่าเอามือมากันดิโอ้ยเสื้อยืดสีเหลือง
สีเหลือง
ของใช้สีเหลืองอะไรมานี่มานี่
อันนี้สีเหลืองที่ระบายอ่ะ
อะไรอะ อ๋อไม้สีเออ ปืนฉีดน้ำสีเหลือง
กระติกน้ำสีเหลือง
เอาแล้วรองเท้าสีเหลือง
ไฟเหลืองอีกแล้ว
ที่ตักขยะสีเหลือง
ป้ายสีเหลือง อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สีเบาะจักรยานสีเหลือง
รั้วสีเหลือง
โอ้โหรั้วสีเหลือง ส้มส้ม
เอ้ยเอ้ยสีไปเอออย่าไปรอ
โคมไฟสีเหลือง
เอาแล้วไง เออเฮ้ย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 เดี๋ยวดิยังไม่ได้ตอบเลย
เก
โอ้ยเก้าเก้าอี้สีเหลืองเฮ้ยตามอีก
เอาสิ
รถสูบส้วม
โซฟาสีเหลือง
ใบไม้สีเหลืองถุงขยะสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
ป้า
ถุงขยะสีเหลืองมีไหมครับใครเคยเห็นไหมผมไม่เคยเห็นเคยเห็น
มีที่บ้าน ผนังสีเหลือง
ไม้กวาดสีเหลืองด้ามจับมันจะสีเหลืองบางอันด้ามจับสีเหลืองสไตล์ไหน
สไตล์เรา